สวัสดีค่ะ พี่ chrismas ค่ะ ได้รับงานจองนะคะวันนี้ก็ เออเป็นอย่างนี้นะคะ กลับกล้องไม่เป็น มันจะขึ้นเตือนมาตั้งแต่ เปิดประมาณหกโมงกว่าก็ขึ้นเตือนมาอย่างนี้นะคะ พี่ chrismas ก็โทรศัพท์ไปประมาณหกโมงครึ่งบอกว่าเราเตรียมตัวแล้วต้องการอะไรเพิ่มไหม อยากทานอะไรเพิ่มไหม หรือว่านอกนอกเวลาเพิ่มก็ได้ค่ะ แล้วก็เตรียมการก็คือ อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเขามีตังค์บ้างไหม เราจะให้เขาเติมน้ำมันคือหกร้อยบาทให้เรานะคะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันเป็นอย่างนี้ หกร้อยบาทให้ให้เราก่อนเดินทางค่ะ อย่างน้อยว่าถ้าเผื่อเขาไม่มีเงินเราก็ยังมีน้ำมันกลับยังตีกลับมาได้นะคะค่ะ